สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีกุมหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงวันนี้เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงแล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีแล้วอืม หลายๆคนก็เตรียมตัวที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่ากลับบ้านนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สะดวกราบรื่นประสบความสำเร็จเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนธันวาคมนี้ราศีกุมจะเป็นยังไงการงานการเงินความรัก ราศีกุมในช่วงเดือนนี้นะคะเนี่ยมันโดดเด่นในตัวของ The Fool การเดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือบางอย่างเนี่ยเราหลุดออกจาก safe zone เราทำโดยที่เราไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจอะไรนะคะปล่อยจอยปล่อยสบายๆเหมือน ทั้งปีเราทำมาดีที่สุดแล้วช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะของการ relax เนี่ย The Fool นะคะโดดเด่นมากเลยในเรื่องของการเดินทางหรือการไปปาร์ตี้การไปฉลองอันนี้ค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็มี The Chariot การเดินทางเดินทางทั้งต่างจังหวัด ทั้งต่างประเทศ ดังนั้นมองว่าช่วงจังหวะนี้การเดินทางของราศีกุมค่อนข้างโดดเด่นรวมถึงภารกิจหน้าที่ที่เราจะทำด้วยนะคะบางคนน่ะไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศน่ะไม่ได้ไปเที่ยวสนุกสนานล้านลาอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงการไปแก้ปัญหาการไปช่วยเหลือหรือการมีภารกิจหน้าที่ที่เราไปทำด้วย บางคนเตรียมที่จะทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะคะไปเก็บข้อมูลหรือว่าไปซื้อของ มาเตรียมไว้เพื่อจะขายก็ได้นะคะอ่าหรือมีอะไรที่จะต้องทำทีนี้ตัวตนเป็นยังไงเป็น Queen of Wands มีใจที่ มั่นใจ เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นมีพลัง มั่นใจในตัวเองแล้วก็ตัวเราเอง มีศักยภาพ ทำงานเก่งเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ มาดูในเรื่องของการงานนะคะการงานเป็นยังไงมีการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆคิดจะทำอะไรใหม่ๆหรือไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆได้ด้วย มีการคิดไว้ละเตรียมไว้ละมั่นใจละจะทำนะคะบางคนก็คือลงมือทำตั้งแต่ตอนเดือนธันวาคมนี้เลย พอถึงปีหน้า มันก็จะได้ คอนเน็กไปเลยนะคะสำหรับคนที่รองานใหม่ก็มีแนวโน้มว่าจะได้งาน แต่บางคนก็อาจจะยังเลือกที่จะยังไม่ทำนะคะ หรือยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าอาจจะเปรียบเทียบในเรื่องของเงินเดือน หรือรายได้ที่จะได้รับเข้ามาสำหรับบางคนน่ะมองว่าจะหางานใหม่ รอดูโบนัส หรือรอดูการปรับเงินเดือนก่อนนะคะ เริ่มมีความกังวล สำหรับคนที่ทำในตัวของธุรกิจส่วนตัว ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เราจับตัวใหม่ๆขึ้นมาหางานใหม่ๆขึ้นมาทำ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินที่ต้องการเพิ่มนะคะ บางคนอาจจะลงในส่วนของโซเชียลก็ได้ หรือว่าทำอะไรที่มัน ไม่เคยทำมาก่อน ทำอะไรที่หลุดออกจากกรอบเดิมๆที่เราเคยทำ ส่วนของความสำเร็จเขาก็บอกว่าถ้าเรา รู้สึกว่ามั่นใจอะไรมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ว่าเราจะทำนะ ก็ขอให้ทำเลย ไม่ต้องรอในเรื่องของเวลาให้มั่นใจว่าสิ่งที่คุณคิดน่ะมันถูกแล้ว รวมถึงในตัวของงานนะคะ งานในส่วนของบันเทิงอันนี้โดดเด่น ในส่วนของอะไรที่เป็นกระแส ในส่วนของตัวโซเชียลโดดเด่นด้วย กระแสคืออะไรวัยรุ่นนะคะ หรืออะไรที่มันมาเป็นกระแสใหม่ๆ ช่วงจังหวะนี้ค่อนข้างโดดเด่นเนี่ยปล่อยใจลันลาไปเลยนะคะ ลุยไปเลยทำไปเลย มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ แต่ทีเนี้ยในช่วงเดือนนี้ก็อย่าเที่ยวเยอะจนเกินไปนะคะ ถ้ายังไงก็ดูในเรื่องของงานด้วยกลัวว่ามันจะมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไร หรืออาจจะโดนตำหนิได้เนาะ ต่อมามาที่เรื่องของการเงิน การเงินราศีกุมนะคะ เงินอาจจะได้เงินแบบฟุกๆเนี่ยทุกคน มีแนวโน้มที่จะมีโชคนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ได้ด้วย หรือว่าได้ลูกค้าแบบฟุกๆ ได้เงินอะไรแบบฟุกๆที่มีเข้ามา หรือแบบทำตัวแบบไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ไม่คิดว่าจะได้อะ ก็กลายเป็นอ้าว ได้ด้วยหรออะไรประมาณนี้นะคะ มีแนวโน้มนะคะ หรือบางคนมีการเดินทางก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีโชคแบบฟุกๆได้ด้วย ซื้อจากทะเบียนรถ ซื้อจาก ตั๋วเครื่องบินหรือไฟล์บิน อันนี้ก็ลองดูนะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของการเงินเป็นช่วงจังหวะที่เรายังหมุนเงินอยู่นะ เข้าซ้ายออกขวาอยู่ แล้วก็จังหวะนี้เราเดินทางเยอะไง หรือว่ามีเหตุต้องใช้ไปกินเลี้ยง หรือใช้ตามอำเภอใจของเราเนี่ย ช็อปออนไลน์อะไรได้หมดเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้หมุนเงินหนักอยู่ ขาดเงินนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินขาดมือ อืม ห้าเหรียญให้ระมัดระวังเงินขาดมือนะคะ นอกจากเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยจะมีแล้ว อาจจะมีเพื่อนมาขอยืมเงินได้ด้วยนะคะ หรือญาติ หรืออะไรมีมาหมดเนี่ย <laughs> ห้าเหรียญที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้น ก็ต้องเช็คตัวเราด้วยว่าสะดวกหรือแบบพอจะช่วยเหลือกันได้หรือเปล่า ถ้ายังไงเงินในช่วงจังหวะนี้ยังไงก็ต้องประคองไว้ก่อน แต่ที่แน่ๆมีโชคแน่ๆแหละนะคะ ก็เล่นพอประมาณเนาะ ทีนี้มาในส่วนของความรักนะคะ ความรักเป็นยังไง ราศีกุมเริ่มต้นที่คนมีแฟน สำหรับคนมีแฟนนะคะ ความรักเป็นยังไง บางคนมีการให้ของขวัญ มีการตกลง มีการมั่นหมายหรือให้คำมั่นสัญญาอะไรได้ด้วยเนี่ย หนึ่งเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์เบาสบายเนี่ย <laughs> เบาสบาย ให้อิสระกันและกันนะคะ อาจจะเป็น อาจจะชวนกันไปท่องเที่ยวด้วยกันได้ด้วย บางคนก็ไปแคมปิ้ง หรือว่าไปเที่ยว ไปกินเลี้ยง ไปเที่ยวสถาบันได้หมดเลยนะ ความรักเองก็ดูเหมือนยังไงอะ บางคนก็เป็นความรักที่เป็นทางไกลนะคะ ช่วงจังหวะนี้ถ้าคนมีแฟนเนี่ย เรื่องการเงินก็อาจจะมีผลต่อในเรื่องของความรักก็ได้ อันนี้ยังไงก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเที่ยวเยอะอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เรามามีปัญหาทะเลาะกันได้ ทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูในส่วนของ การนั่งฟ้านะคะ ความรักราศีกุมคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร เดือนธันวาคมนี้ It is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยที่จะรัก มีการอธิษฐานจิตเรียกหากัน รักกันแหละนะคะ Express your love การแสดงออกซึ่งความรักนะคะ มองว่าในเดือนนี้ความรักราศีกุมคนมีแฟน รักกันรักกันนะ <laughs> มีบรรยากาศดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างเราทั้งสองคนเนี่ย ทั้งรักทั้งหลงทั้งหวงนะคะ แล้วก็ ถึงแม้บางคนอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันก็ยังรักนะ มีการส่งกระแสจิตมาหาด้วยนอกจากส่งข้อความมาหานะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ราศีกุมคนมีแฟน ทุกคนทวินเฟม คุณทั้งคู่เป็นทวินเฟมกันนะ อืม ความสัมพันธ์มันเลยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา มาที่ ราศีกุมคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังให้อิสระต่อกันนะคะ แต่ก็มีคำพูดหรือการกระทำอะไรที่ทางนู้น เหมือนพูด แบบหนักแน่นหรือแบบเหมือนให้ความหวังกับเราอะ แต่ก็มันก็ไม่ใช่แบบว่า ให้ความหวังแบบเลื่อนลอย โกหกอะไรเงี้ยนะคะ มันมันเป็นสภาวะอารมณ์ของเขาในช่วงนั้นจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะรับผิดชอบคำพูดเขาหรือเปล่านั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ทุกคนบอกอะไรเนี่ยนะคะ ช่วงจังหวะนี้ความรักก็เป็นแนวให้อิสระต่อกัน ไปไปมามานะคะ เหมือนเดิม ประมาณนี้เนาะ เราซึ่งเขาอาจจะมีของขวัญของฝากอะไรมาให้คุณด้วยนะคะ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะ ความรักราศีกุม คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไร เนี่ยเห็นไหมไพ่ออกมาดีนะคะ ช่วงจังหวะก่อนหน้านี้เราอาจจะแยกย้ายกันไปทบทวนก็ได้ อาจจะดูนิ่งดูเงียบนะคะ หรือความสัมพันธ์มันดูเงียบๆนิ่งๆนะคะ แต่ก็มีมีความคิดมีอะไรที่ตกตะกอนออกมานะคะ ความรักในครั้งนี้มันยังคงปลอดภัยที่จะรักกัน บางคนอาจจะมีการให้คำมั่นสัญญาเนี่ย engagement เนี่ย มีการให้คำมั่นสัญญา บางคนอาจจะซื้อแหวนให้ก็ได้ หรือมีของแทนใจอะไรให้ก็ได้หรือแบบพูดถึงในเรื่องของการคอมมิตที่จะเป็นแฟนกัน พูดถึงอนาคต ว่าฉันอยากจะมั่นกับเธอนะ อยากจะแต่งกับเธอนะ เพราะอะไร แม่หมอมองว่าอาจจะมีสายใยอะไรที่ผูกกันนะคะ อืม ที่ทำให้เราได้มาเจอกันหรือรักกันแบบนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ต่อ ความรักราศีกุมคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ Girl with Snake นะคะ อืม เสน่ห์ ของคุณและเขายังคงดึงดูดกัน ยังผูกมัดกัน ยังไปไหนกันไม่ได้นะคะ มันค่อนข้างเหนียวแน่นเนี่ย เป็นเหมือนงูรัดนะคะ งูรัด ยิ่งดิ้นยิ่งรัด <laughs> ยิ่งหนียิ่งรัก <laughs> อะไรนี้เนี่ย ประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้มาในส่วนของคนโสดสิ คนโสดว่ายังไงนะคะ คนโสดดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือนใจเราก็หนักแน่นขึ้นเนาะ เนี่ย แล้วเราก็ทำงาน ตั้งใจเรียนกลับมารักตัวเองนะคะ ให้คุณค่ากับตัวเอง ใครจะมาเอาเปรียบเราเราอาจจะไม่ยอมละ เป็นช่วงจังหวะที่คุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ อาจจะหมายถึงในเรื่องของการเงินการเรียนอะไรก็ได้ การทำงาน หรือการเปิดใจเข้าสังคมอะไรใหม่ๆ ปล่อยใจเป็นอิสระนะคะ ท่องเที่ยวเดินทาง รวมถึงในโลกของโซเชียลด้วยที่คุณอาจจะโลดแล่นอยู่นะคะ อ่ะ ดังนั้นแม่หมอมองว่า ในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆ หรือใครใหม่ๆที่เข้ามาที่เราได้รู้จัก มันเป็นการเริ่มต้นไง แล้วก็เหมือนแบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ที่เข้ามา แต่แบบมันไม่ได้มาในในเรื่องของ ความรักเยอะๆนะคะ แต่เพียงแต่ว่า เอ้ย ได้รู้จักกัน อ่ะ ลองคุยซิ เฉยๆเงี้ย คุยเป็นเพื่อน ทำความรู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ด Oracle เพิ่มเติม ความรักราศีกุม คนโสดจะเป็นเช่นไร เดือนธันวาคมนี้นะคะ Attraction ตัวคุณนั่นแหละนะคะ ที่ดึงดูดพลังงานแห่งความรักเข้ามา ยิ่งคุณมีความสุขเท่าไหร่ มันยิ่ง มีเสน่ห์นะคะ ยิ่งดึงดูดคนที่รักเข้ามา มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะโสดมานานเท่าไหร่ก็ตามหรือที่ผ่านมา คุณอาจจะแบบ เสียใจว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะเจอนะคะ ช่วงจังหวะนี้บางคนอาจจะได้เจอนะคะ แต่บางคนอาจจะยังนะ แต่พลังงานมันกำลังถูกดึงดูดเข้ามาด้วยตัวของคุณเองเนี่ย คุณอาจจะดึงดูดใครเข้ามาก็ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ซึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาในการดู แน่นอนว่ามันคุ้มค่าแน่หนึ่งเหรียญที่เกิดขึ้น calling in your soulmate ขอให้คุณ อธิษฐานจิต เรียกหาคู่รักคนรัก ที่เข้ามาสนับสนุนและส่งเสริมกันนะคะ คู่รักที่เป็นคู่บุญบารมี ให้จิตของพวกคุณเชื่อมต่อกัน แล้วก็ดึงดูดเข้ามา แบบที่เราไม่ได้เศร้านะ ต้องเป็นลักษณะว่าเราไม่ได้เศร้านะคะ ไม่ใช่แบบร้องไห้ฟูมฟายโอ๊ย คนนั้นคนนี้ทิ้งไปนะคะทำไมฉัน ไม่เป็นที่รัก ใครๆก็ไม่รักฉัน ฉันมันขี้เหร่ใช่ไหม ฉันมันยากจนใช่ไหมนะคะ เหมือนแบบที่แม่หมอคร่ำครวญ <laughs> ทุกคน อืม ราศีกุมก็ ก็ต้องไม่ใช่ มันต้องเริ่มจากความสุขของคุณเอง คุณต้องเติมตัวเองให้เต็มก่อน ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ แล้วพลังงานดีๆเนี่ยมันจะเข้ามา รวมถึงตัวนี้ด้วย มัน เป็นการแสดงเจตจำนงของเรานะ ว่าเรา อยากได้ความรัก ยังคงต้องการความรัก อยากเจอเนื้อคู่ที่ดีที่เข้ามา คือบางคนนะอาจจะแบบ อยู่ในงานที่ดีการเงินที่ดีก็ได้ หรือว่าเคยเจ็บกับความรักมาเยอะๆนะ ก็เลยรู้สึกว่าความรัก มันไม่สำคัญหรอก ฉันไม่ต้องการนะคะ พอเราประกาศแบบนี้ไปปุ๊บ มันก็จะไม่เข้ามา อืม หรือบางคนเข้ามาเขาก็จะถอยออกไป เพราะว่าดู energy เราเหมือนไม่เปิดรับนะคะ ดังนั้นถ้าเราต้องการความรักก็ขอให้เราเปิดรับในตัว energy นี้ด้วย หรือส่ง energy เหล่านี้ออกไปด้วยนะคะ แต่เริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนเนาะ ทำตัวเองให้ดีนะคะ ยังไงมันก็มีเสน่ห์ดึงดูดเข้ามาอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีกุม คนโสดจะเป็นเช่นไร เดือนธันวาคมนี้ Love Call เป็นช่วงจังหวะแสดงออกซึ่งความรัก การได้รับ message การคุยกับใคร การได้รับโทรศัพท์นะคะ การคิดถึงใคร ได้รับความสนใจแน่นอนในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่า คุณกำลัง calling in your soulmate เนี่ย <laughs> ใครบางคนอาจจะแบบได้รับสัญญาณการแจ้งเตือนแล้วนะคะ ว่าคุณอยู่ตรงนี้ ก็จะมีการติดต่อหรือมีเรื่องราวที่ทำให้เราได้ connect มาเจอกัน ได้พบกัน ได้คุยกันนะคะ หรือว่า มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเข้าหากัน พลังงานความรักค่อนข้างดีเนาะราศีกุมทั้งสามสถานะนะคะก็ขอให้สมหวังทุกคนนะ ในเดือนนี้การเข้าสังคมการพบเจอผู้คนการสื่อสารอันนี้ต้องระมัดระวังในตัวของคำพูดเนาะดูเหมือนว่า สังคมที่อยู่ไม่ค่อยน่าไว้ใจไม่ค่อยน่า วางใจสักเท่าไหร่ เราอาจจะรู้สึกโดนกดดันโดนบีบคั้นก็ได้แปด ดาบที่มันเกิดขึ้นนะคะดังนั้น จะพูดหรือจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วที่สำคัญ ที่จะเตือนก็คือเรื่องเงิน ระมัดระวังการใช้เงินนะคะ เดี๋ยวเงินจะขาดมือเอาในส่วนของการ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะ TikTok เนี่ย เวลานาฬิกาตัวนี้นะคะ ในบางเรื่องอาจจะต้องรอในเรื่องของเวลานะคะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้หรือถ้าคิดว่ามัน มันแย่หรือเรากำลังทำให้ตัวเราเนี่ย กดดันบีบคั้นจากเรื่องราวต่างๆนะคะ อันเนี้ยขอให้คุณปล่อยใจปล่อยจอยไปเลยนะบางอย่างมันเป็นด้วยเงื่อนไขเวลาจริงๆสิ่งที่คุณต้องการมันกำลังมาถึงอาจจะหมายถึงในเรื่องของการงานที่ได้เงินเยอะๆนะคะหรือการเงินที่มันดีกว่านี้ อ่ะ คุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องรอในเรื่องของเวลาให้เวลามันเป็นตัวทำงานที่ผ่านมาคุณทำมาเต็มที่และรวมถึงณปัจจุบันคุณได้ทำมันนะคะ ทำมันแบบเต็มที่แล้วนะคะแน่นอน ผลประโยชน์หรือผลสำเร็จเหล่านั้นมันจะมาหาคุณแน่นอนเมื่อถึงเวลาที่มัน เหมาะสมนะคะซึ่งบางอย่างอะทำไปปุ๊บไม่ใช่ว่ามันจะต้องได้ผลเลยต้องรอในเรื่องของเวลาแต่คุณมาถูกทางแล้วขอให้คุณมั่นใจและลุยต่อไปขอให้ราศีกุมมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ